เดนิชไส้ครีมรวมเบอร์รี่วันนี้แม่แหววพาเพื่อนๆไปทำกันค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นแป้งโดเดนิชนะคะ แล้วนำมาตัดนะแม่แหววจะตัดที่ไซส์นะคะ ยาว สิบหกเซนติเมตรนะคะ แล้วก็กว้าง สามเซนติเมตรค่ะ ส่วนความหนานะคะประมาณ หนึ่งเซนติเมตรนะ พอตัดเป็นเส้นแบบนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะนำมากรีดตรงครึ่งอีกทีนึงนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆไม่ต้องกรีดสุดนะ ทิ้งตรงหัวตรงท้ายไปด้วยนะพอเสร็จเรียบร้อยนะคะ
นะคะ
เราก็จะทำการม้วนแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จะได้เดนิชออกมาหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ ม้วนทุกตัวเลยเนาะ จากนั้นก็เอามาวางบนถาดเพื่อเตรียมอบค่ะ แล้วก็ทำการพูฟนะ พอพูฟเสร็จเราก็ทาไข่แล้วก็นำเข้าเตาอบค่ะ อบเสร็จออกมานะคะ เราก็จะได้เดนิชหน้าตาแบบนี้นะ พอเสร็จเรียบร้อยนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือขั้นตอนของการแต่งหน้านะ ตัวนี้แม่แหววจะใช้ตัว Pressed Cream นะคะ บีบลงไปแบบนี้เนาะ แล้วด้านบนนะคะ เราจะตกแต่งด้วยผลไม้ แม่แหววจะตกแต่งด้วยตัวรวมเบอร์รี่ต่างๆนะคะ เพื่อให้มันมีสีสันสวยงามหรือถ้าเพื่อนๆนะคะ
นะ
ชอบผลไม้ชนิดอื่นนะคะ ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันเนาะ ตัวนี้แม่แหววก็จะใช้ราสเบอร์รี่แบล็คเบอร์รี่แล้วก็บลูเบอร์รี่นะคะ ผสมกันเนาะแบบนี้เลยค่อยๆวางลงไปนะคะ
ก็
พอเสร็จเรียบร้อยเราก็จะแซมให้มันมีสีเขียวนิดนึงนะ เพื่อนๆเลือกผลไม้ที่สีมันตัดกันด้วย มันจะได้แบบว่าสวยเนาะ ดูสวยหลังจากที่เราทำเสร็จนะคะ เพื่อนๆลองเอาไปทำกันดูได้เลย ใครทำแล้วได้ผลเป็นยังไง อย่าลืมคอมเมนต์นะคะ มาบอกแม่แหววด้วยนะ โฮมเบคครัวซองอร่อยอร่อยใครๆก็ทำได้นะคะ หรือว่าใครนะฝึกทำครัวซองแล้วติดปัญหาตรงไหนนะ สามารถคอมเมนต์มาถามแม่แหววได้เลยค่ะ